สวัสดีครับ พื้นฐานทางธรรมจำไว้บ้าง ถ้าปล่อยว่างวางเบาเอาก็หนัก อยู่ก็ทำไปเรื่อยๆเหนื่อยก็พัก ให้รู้จักรักตัวเองอย่าเกรงใคร เรื่องของกายต้องแกร่งต้องแข็งกล้า เรื่องของใจต้องรู้ว่าให้สดใส เมื่อกายแกร่งใจแข็งไม่แกว่งไกว ทำอะไรก็เป็นสุขไร้ทุกข์ตม เมื่อมโนสุจริตไม่คิดชั่ว ไม่เปลี่ยวเปล่าเมามัวให้ขื่นขม คิดจะทำก็จะไม่ใช้อารมณ์ จะไม่หลงและชื่นชมทรชน สุขย่อมเกิดย่อมเป็นเห็นจะจะ ทุกภาระจะจบได้ใช้เหตุผล ถ้าปล่อยวางสว่างใสไร้กังวล ยิ่งไม่หลงในตัวตนยิ่งเบา พูดง่ายทำยากลำบากยิ่ง จิตไม่นิ่งต้องวิ่งวนจนซึมเศร้า ลองพูดง่ายทำง่ายให้บางเบา เลิกอยากได้อยากเอาก็เบาแรง อุเบกขาอย่าตระหนกให้ตระหนัก ให้ยึดหลักพุทธธรรมทำให้แจ้ง ธรรมชาติคือธรรมะที่แจกแจง อยู่สงบเป็นอู่แอ่งแห่งผลบุญ ครูเล็กลำปาง วันละกรออนไลน์ สุขได้เพราะได้ปล่อยวาง สุขเพราะ ได้เพราะการให้ สุขได้เพราะการมีเพื่อนที่ดี สุขได้เพราะคู่ครองที่ดี และอย่าลืมสุขสุดท้าย เราจะสุขได้ ก็ต้องเพราะเรามีสุขภาพดี ทั้งสุขภาพกายและสุขภาพจิต ขอให้มี ความสุข ในทุกสถานะตลอดเวลา นะครับ